President Banned Level two. The U S President Donald Trump was very active on social media. ประธานาธิบดีของอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้งานนะครับโซเชียลมีเดียอย่างมากเลย มีการเข้าใช้งานอย่างอย่างมาก Then last week, Twitter, Facebook and Instagram banned him. และหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Twitter Facebook แล้วก็ Instagram ครับก็ได้แบนเขา ก็คือห้ามไม่ให้เข้าใช้งาน The social media platforms said that the reason was that Trump made people attack the U S Capitol. โซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็คือ Facebook Twitter Instagram นะครับ ก็ได้มาให้เหตุ ก็คือให้มาได้ ก็คือมาให้เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงแบนทรัมป์นะครับ ก็เพราะว่าทรัมป์เนี่ยยังไงอะกระตุ้นนะครับ ส่งเสริมให้คนนะครับไปโจมตีอาคารต่างๆนะครับ ของสำนักงานอาคารสำนักงานต่างๆ ของภาครัฐนะครับของอเมริกา An important government building. He encouraged people to fight and he said that the presidential election was not fair. นะครับ เขาก็ได้กระตุ้นนะครับ ผู้คนนะครับให้ออกมาต่อสู้เรียกร้องนะครับ และเขาเนี่ยก็ได้บอกว่านะครับ การเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ มันไม่ยุติธรรมนี่ครับ election แปลว่าการเลือกตั้ง Mark Zuckerberg, the boss of Facebook, said that people voted the new president, Joe Biden, democratically and that Trump's posts were dangerous. Mark Zuckerberg ผู้บริหารของ Facebook นะครับ ก็ได้ออกมาพูดว่าผู้คนเนี่ยเขาก็ได้โหวตนะครับ ประธานาธิบดีคนใหม่ อย่างเป็นประชาธิปไตยนะครับ democratically ได้โหวตโจไบเดนนะครับ อย่างเป็นประธานาอย่างได้โหวตโจไบเดนนะครับ อย่างเป็นประประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ออกได้ออกมาพูดว่าโพสต์ของทรัมป์เนี่ย เป็นอะไรที่อันตรายมากๆ The inauguration of Joe Biden will take place on January twentieth. แล้วก็การ Inarguration นะครับ การเข้าเรียกอะไร การเข้าปฏิญาณตนเป็นประธานาธิบดีนะครับ ของโจไบเดนก็จะเกิดขึ้นนะครับ January ยี่สิบนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ มกรานี้ take place นะครับ แปลว่าได้เกิดขึ้น And Trump said that he would not be there. และทรัมป์ก็ได้พูดนะครับ เขาก็จะไม่เข้าร่วมงาน นี้หรอก Trump cannot use Twitter, Facebook and Instagram before the Inarguration. แล้วก็ทรัมป์นะครับก็ไม่สามารถใช้งาน Twitter, Facebook, Instagram นะครับ ก่อนวันเข้ารับปฏิญาณตนเป็นประธานาธิบดีนะครับของโจไบเดน Difficult words. Encourage, to try to make people do something. แปลว่ากระตุ้นนะครับ กระตุ้นส่งเสริมสนับสนุน Democratic, when all people can vote and decide about something. ก็คืออย่างเป็นประชาธิปไตยนั่นเอง democratic. Inauguration, the official event when a president starts his job. ก็คือการพิธีปฏิญาณเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นเองครับผม